ทำอะไรขายนะ
ฮะ
เอาไปตา ยิบไปเลย เออยิบไปยิบไป อะไรอะไรใส่ไปไหนโกมาเลยเอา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  เอาตี เอาแต่พอกินเอาแต่พอ
เอาพอแล้ว
อ่าครับ
กิน
อ่า อยู่กันหลายคนก็เอาเยอะหน่อย อืม
เออ
รับมา
ถ้าไปหยิบอะไรเอาตาเอาตาเอาตาเอาไปกิน
อืมอืม
เออ เนี่ย ว่าลำพังพอล่วงนะ ก็ไม่มีปัญญาหรอก
ครับ
ใช่ไหม ค่าน้ำมันเขาก็ไม่ได้คิด ตั้มปันนี้เป็นปีมาเลย
ครับ
เนี่ย
อืม
พอดีไม่มีใครรู้ไงฮะพอดีมีคนก็มาเห็นก็เลยอยากเข้ามาทำ
ถ้าไม่มีคนที่ว่าใจบุญรวมด้วยนะ
ครับ
เพื่อประชาสัมพันธ์เหมือนว่าให้บ้านอื่น
ทำไม่ได้หรอก
ดังนั้นก็ซื้อมาเหมาจน
ครับ
เดี๋ยวเขาเขาเขาจะมีคนเอาไปกินด้วยทุก
หมด
มาเรื่อย
เนี่ยคุณดูสองกระสอบหมดแล้ว
ๆมา มาเรื่อยๆเออ
คนจะมาเรื่อยๆนะเจ๊นะเขาต้องกินเรา
เกิดคนจอง
คือ
ใช่เดี๋ยวก็จะมาหลายหลายคนหลายคน
เมตตาเลยโย ผู้สูงอายุ
ครับ
คนพิการ
ครับ
คนว่างงาน
ครับ
ช่วงนี้โควิดนะ
ครับ
ถูกยอมยาลำบากเพ่
ครับ
ถ้าว่าปลาลำบากไหมปลาไม่ได้ตื่นเลย
ครับ
พาก็ไม่ห้อม
อืม
อาหารก็มีชั้น
ครับ
ไม่เดือดร้อน
ครับ
คนที่เดือดร้อนคือชาวบ้านครับ
ครับ
เขาเอามาส่ง
ครับ
ผู้จะทำให้อันนี้ผู้กองแล้ว
เรามองให้ลึกนะ
ครับ
มองให้ลึกมองให้กว้าง
ครับ
นี่เราทำแบบนี้บางทีมันจะผิดวินัยมั่งใช่ไหมส่วนต่างกัน
ครับ
แต่เราก็ คือเรายุ่ง ให้ชาวบ้านเข้าใจ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เป็นชุมชนโยกกว้างๆนะ
ครับ
บ้านคนหมาเอาเอายิบไปแกไปที่ไป
ครับ ครับ แล้วอาจารย์ทำแบบนี้มานานหรือยังครับ
ก็ โควิดเลยตั้งแต่รอบแรกเลย โควิดรอบแรกนี้ รู้สึกว่า
อ้าวกินข้าว
พระตำสาจะอดข้าวนะ
ครับ ครับกิจวัตรของพระอาจารย์แกไปบิณฑบาตทุกเช้าแล้วก็นำอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนทุกครั้ง
ครับ
อ่าเป็นเป็นอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็พี่มีส่วนร่วมยังไงมั่ง
ก็ผมต้องไปเอารถ มือใครไปทุกมาครับ เพราะแกจะเอามาคนเดียวไม่ได้ผมต้องทุกมาให้แก
อืม ครับ
โดยไม่ได้คิดค่าขนส่งอะไรทุกอย่างเลย
ครับผมแล้วก็ อ่ารวมๆและระยะทางในการอ่าออกไปบิณฑบาตนี่ไกลไหมครับ
ก็ประมาณสามกิโล
สามกิโลนะ
จากนี้ไปหน้า
ครับ
ประมาณสามกิโล
ครับผมก็ไปทุกวันเลยพี่มารับทุกวันเลยใช่ไหมครับแล้วคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ทุกวันครับ ครับ ครับ ชื่อแมวครับ
ชื่อแมวนะ
ครับ
ครับผมแล้วบ้านอยู่
บ้านอยู่หน้าวิรัตสิงห์ครับ
อ๋ออยู่หน้าวิรัตศิลป์ก็มารับอาจารย์ก็ปีกว่าเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ส่วนมากตอนเช้าแกจะนั่งรถมือไซไปแกก็เสียตังค์เองแต่ตอนกลับนี่ผมไม่ได้คิดค่าอะไรทั้งสิ้นเลย
อืม อ๋อคือขากลับเรารับกลับมาเลยอย่างเดียวครับ
ครับครับ
อืม แล้วทำมานานยังพี่
ก็ ตีได้นะมั้ย
พี่ได้แล้วนะ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ วันคน
เออ
อยู่นี้นะ
เดี๋ยวคนยากไร้ผ่านไปผ่านมา ได้หรอกเขามีลูกกองติด
เป็นแมสด้วยเอามารับเองมารับเองให้เขารับเอง
อ่ารับ หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอา
หลบค่ะ หลบจ้ะ อืมอืม
หยิบออกไปเอา
อืม
อ่าหยิบพอกินพอแล้วพอ
ขอบคุณค่ะ พ่อหลวงเขาจะแจกให้เอาไปทานทุกวันนะคะ
ครับผม ทุกวัน
เอาไปเฉพาะทานนะคะ
ครับมามารับไว้นานหรือยัง
ก็เป็นเดือนละ
เป็นเดือนแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ